ละ ขี้คร้านขายละ ก็ขายแค่กลางวันละ ขายมาได้ปีนี้เป็นปีที่ 27 อ่ะ 27 ปี๋มานี่เลยเนาะ
จ๊ะเอ๋ ตึง ตัวเลย หลังจากที่เรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะฮะ เราก็มาแวะร้านกาแฟ มาหากินของหวานกันนะครับ อากาศก็ร้อนนะ ที่นี่ก็วิวสวยมากครับผม เดี๋ยวผมให้ดูวิวนะ มีแพะด้วยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาไปดูแพะใกล้
ๆ ใกล้ๆ ได้ไหมเนี่ย
กินหญ้าอยู่ นี่ พา ผบ. มาเที่ยวนะฮะ รู้สึกจะดีใจเป็นพิเศษ <laughs> บรรยากาศร้านนะฮะ
มีดอกสีม่วงด้วย
วันนี้ได้หยุดทั้งทีนะฮะ แล้วก็เป็นช่วงหลังจากโควิดเขาปลดล็อกนะฮะ ก็เที่ยวได้นะครับ เป็นไงครับ อยู่บ้านมาเนิ่นนาน ไม่ได้เที่ยวสักทีเลย
รู้สึกอึดอั้นมากเลยค่ะ
อื้อหือ
อัดอั้นมาก
ครับ ตอนนี้ก็อาหารที่เราสั่งมาแล้วนะฮะ ผมก็ได้สั่งเป็นชาเขียวนะฮะ มีโลโก้เขาด้วย ทุ่งบัวดิน โปรโมทให้เขาหน่อยนะฮะ นี่ อาหารอีกนะครับผม ตำแตง แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ผบ. เป็นคนสั่ง <laughs> โอ้ ก็น่ากินนะครับผม
เขาบอกบานาน่าสปลิต
บานาน่าสปลิต กลายเป็นแก้วมังกรสปลิตไปแล้วนะตอนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับผม แล้วก็มานั่งดูวิวที่สวยงาม ชิมไอติมกันดีกว่า
อันนี้เป็นรสช็อกโกแลต
แก้วมังกรสปลิต เป็นไงบ้างครับผม คอมเมนต์หน่อยฮะ
เข้มข้นดีค่ะ
ขมดีค่ะ
ขมมากเลยค่ะ
หน้าตาเหมือนโจรแต่กินไอติม เนื่องจากที่เราอยู่ข้างนอกนะครับ อยู่กลางแจ้งนะ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ไอติมเราก็ละลายไปแล้วนะฮะ กลายเป็นน้ำไปแล้ว โคมต้นน้ำเต้า
อยากเข้าไปได้ไหมอ่ะ
แถวนี้สวยนะครับ เริ่มออกแล้ว ระวังเบิดลมเลย <laughs> โอเค ถ่ายรูปให้ผมบอกแป๊บฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูแกะนะครับผม
หลับปุ๋ยเลย
มันอยู่ในร่มนะ <laughs> แกะยังร้อนนะครับ แล้วพวกคนจะร้อนขนาดไหนนะ What's up dude? แม่ แม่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  ลองเอาปากไปใกล้ๆใบพัดดิ
โอ้ยหนาว
บาดปากเลย <laughs> นี่ก็เป็นเมล็ดองุ่นดินนะฮะ ออกจากพื้นดิน <laughs> หืมอะไร จะดูแกะเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยออกมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตื่นแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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  เรามาดู sunflower กันนะ
เงินฟ้า
อู้เพียบเลยนะครับ sunflower ของเรา ตอนนี้นะฮะเราก็ออกมาจากร้านกาแฟแล้วนะฮะ ก็มาหาที่ร่มเย็นอยู่นะฮะตอนนี้ ก็เลยมาที่วัดนะครับ วัดถ้ำตับเตานะฮะ ต้นไม้เยอะครับ เย็นสบาย เดี๋ยวผมจะพาไปไหว้พระแล้วก็ไปให้อาหารปลานะครับผม จะสังเกตว่า จะมีหมอกในวัดด้วยนะครับ ไม่ใช่หน้าหนาวนะครับตอนนี้ พอดีตรงเมื่อกี้ตรงนู้นเขาเผาไร่นะครับ <laughs> ควันมันเลยมาตรงนี้เยอะ ตรงนี้
เอาอาหาร
ค่ะ
อาหารปลาธูป
ปลา
อ๋อเอาค่ะ
เทียน
อันนี้10
เยอะมาก
บาทอันนี้
10 บาท
10 บาท
20 บาท 5 บาท 10 บาทต้องสองถุงปะ10
ดอกไม้
บาทสองถุง
เอาดอกไม้เอาไปไหว้พระให้อาหารปลากันเนาะ
ไปเลยเจ้า Hello, what's up dude? What's up? นี่นะครับ <laughs> นอนเกลื่อนเลยนะ ไม่ร้อนเหรอวะ ตกปลามานานครับ ทำบุญกับปลาบ้างนะฮะ ให้อาหารปลา เอ้ย ว้า เควินฟิชชิ่งให้อาหารปลา
หมูเต้ากุ้งนะ บึ้ม
เดินขึ้นบันไดไปนู่นเลยนะครับผมท่านผู้ชม ไปไหว้พระข้างบนนะฮะ นี่ท่านผู้ชม อะไรวะ เต่าป่ะเนี่ย ตะพาบน้ำเหรอ เด่นเลยนะครับผม <laughs> ยืนเกาะกลางเลยนะ
มันยืนเหมือนยืนอาบแดดเลยเนาะ
เห็นข้างใต้ร่มไหมครับ ปลาเยอะมากครับ มันมาหลบแดดนะฮะ เพราะว่าแดดค่อนข้างแรงเหมือนกันวันนี้ ไอ้ตัวนี้ก็อาบแดดชิวๆนะครับ
เอ๊ะหรือว่ามันของปลอมจ๊ะ ทำไมตัวนั้นก็มีน่ะ
ของปลอมป่าวะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ไหว้พระอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็จิตใจสงบแล้วครับผม เย็นสบาย สบายกายสบายใจ <laughs> โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็การเที่ยวก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเดี๋ยวผมก็จะไปตกปลานะครับผม <laughs> ทำบุญแล้วก็ทำบาป เดี๋ยวผมจะไปสวนนะฮะ แล้วก็จะไปตกปลานะครับผม ก็รอติดตามด้วยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ไปเที่ยวไปทำบุญมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาทำงานแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็บ่าย 3นะครับ ก็หลับอิ่มละ ตอนนี้ก็มาที่สวนนะ สวนลำไย ก็จะสังเกตเห็นว่าต้นไม้ตอไม้เต็มข้างหนองเลยนะฮะ วันนี้ก็จะมาทำความสะอาดนะฮะ จะเอาต้นไม้ขึ้นให้หมดเลย เพื่อที่จะให้บ่อปลาเราโล่งๆนะ เวลาตกปลาจะได้เบ็ดจะได้ไม่ติดตอนะฮะ ตอนนี้น้ำมันแห้งครับ เมื่อก่อนนี้ตรงนี้ขึ้นถึงตรงนี้เลย ตอนนี้น้ำแห้งมาก เดี๋ยวเราก็จะเพี้ยวหลุมครับ กำเมืองก็ไปเพี้ยวหลุม แล้วก็จะตกปลาด้วยครับ โอเคครับ ก่อนอื่นกินข้าวก่อนครับ <coughs> มา
ยำปลาแห้งถั่วเน่าเหมยกะ
ยำปลาแห้งกับถั่วเน่ามื้อ
มันของไอ้กินแล้วอะ มัน
เฮ้ย โอ้ย
โอ้ย ว่าหลักของน้องไป
ปลานิล
โอ้โห ติดตอ
อยากติดต่อ โอ้
ฮะ
หลุด
หลุดค่ะ ตัวกระจิ๊ดเดียว
น้องมันเด้งดีวะ
น้องเด้งดีขนาดเลย ดึ๊ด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  เดี๋ยว มันน่าจะหอมเลย โอ้ย ของไอ้เกือบแล้วอะ
หลุดเกิ่งเลย ไส้เดือนขาดเลยครับผม ยังไม่ติด
เหยื่อเข้าไปหมดแล้ว
โอ้โห ชนกล้องแล้วท่านผู้ชม โอ้
โอ้ย หัวน้อง ไฮ เกิดมาได้กี่วันลูก โอ้ ได้อีกแล้ว
ตัวตะกี้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้
ตัวนี้ใหญ่อยู่ เก็บไว้กัน
ใหญ่เหรอ ทำไมมันเล็กๆ อ่ะ
เฮ้ย ของมันเด้งดีเหลือเกินเว้ย ถ้ายกเบ็ดแล้วถ้าบ่ได้คือหมดสิทธิ์เด้อ โอ้ย โอ้ย กูหมดสิทธิ์แล้ว
โอ้ย ได้เหมือนกัน
โอ้โห ลากขนาดนี้
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
ของน้องอะ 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 หนักขนาดนั้นแล้ว เอ้ย
วันนี้เราทำอาหารเย็นนะ
ไหนโชว์กล้องหน่อยดิ
เราได้ตัวเล็ก
อ๋อ สวยอยู่ สวยอยู่ โอเค เรามาลุ้นตัวสุดท้ายนะครับผม วันนี้ก็จะกลับแล้วนะฮะ งานก็เสร็จแล้วนะครับ ตกปลาก็พอกินละ วันนี้ก็ได้ข้าวเย็นแล้วนะฮะ นี่ครับ วันนี้ก็พอกินแล้วครับผม ทอดกรอบน้ำจิ้มราด โอเคครับ สำหรับคลิปแรกหลังโควิดนะฮะ ก็เที่ยวแล้วก็มาทำงานที่สวนแล้วก็มาตกปลา ชีวิตหลังโควิด รอดตายมาได้ครับผม <laughs> ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ จ้า
จ้า
ควิกควิก